กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กับน้ำหมีในช่องน้ำหมีเช่นเคยโอเควันนี้ผมก็พาทุกคนมาเล่นตีตุ่นด้วยงบห้าร้อยบาทนะ ก็ เมื่อวานเล่นห้องธรรมดาไปแล้วเนาะ ก็วันนี้จับเวลาดีไหม จับเวลาดีไหม เอาละกันจับเวลาแล้วกันนะมา ก็ก่อนที่ไปเริ่มเกมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้น้ำหมีกันด้วยนะจ๊ะ แค่คนละหนึ่งไลค์อย่าเกินใจนะ หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะอย่าลืม โอเคป่ะ ก็ ไอ้ตัวแรกก็เข้าเลยตัวแรกก็เข้าเลย ไอ้สองหูยสองตัวติด เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ เมื่อวานก็สองตัวติดวันนี้ก็สองตัวติดนะไม่ธรรมดา พระราชินีด้วยป่ะ ไหนๆก็แตกดีแล้ว ขอพระราชินีอีกตัวได้ไหม เอ้ยเอาได้จริง ขอปุ๊บรับปั๊บนะ เวลาสิ เวลามีค่า อย่าซ่ากับพี่โอ้โหแม่งสี่สิบทีกูไม่ตีก็ได้ไอเวน แม่ นี่ตัวนี้นี่น่ารักน่ารักตะมุตะมินี่ง่ายดีเห็นไหม พระราชาตอบอ่ะ โอ้ไม่แตกเกิน พี่หมีอ่ะ เออได้พี่หมีก็โอเคโจรสลัดโจรสลัด พระราชินีตัวดีตัวดี แข็งโป๊กเป๊กเลย โอ้ย ไม่ไม่เข้าวะ ลองเบรกเบรกหนึ่ง หนักกว่าเดิมอีกว่า <laughs> เปลี่ยนเบรกแม่งหนักกว่าเดิมอีก ทุบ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  แตกแตกคือ โหแม่งไม่แตกมันก็เกินไป เออเข้าสักที เอาละ พี่หมีอย่างไว ใช้ได้ พระราชาแล้วกันมีเวลาน่าจะแตกให้หรือเปล่า น่าจะนะ ได้แค่หน้าจับจริงๆอ่ะ จะปรับเบ็ดขึ้นดีไหมเนาะ ตัวนี้ไม่แตกขอปรับเบ็ดขึ้นแล้วกัน วัดดวงไปเลย มาแม่งไม่แตก หนักกว่าเดิมอีกนะกูว่า โอ้โห แน่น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 หนาแน่นหนา แน่นหนา ก็จะตึงๆหน่อยนะวันนี้ โอ้โหเออนึกว่าจะไม่ได้ ได้ห้าสิบทีได้แล้วนะเมื่อกี้ น้องต่ายดิ พอกันเลย พี่หมีแล้วกันนะ พี่หมีจ๋า พี่หมีจ๋าเออเจ็ดสิบห้ามา พระราชินีต่อไหม แตกเถอะ ไม่น่ารอด ระเบิด โบ๊ะไหม ไม่ไม่โบ๊ะว่ะทุกคน สองห้าไปเลยไป เอ้ยต้องตีเป็นจังหวะต้องตีเป็นจังหวะ ตีช้าแต่เน้นๆนะ เอ้ย เฮ้ย ได้ผลไม่ใช่ได้ผล ช้าๆไม่ต้องรีบละเน้นๆช้าๆแต่เน้นๆ แต่กับตัวใหญ่น่าจะไม่ได้ผลนะ ไป ก็แข็งเหมือนเดิม มาตัวนี้มา อาจจะเป็นก็ได้มามีเวลาด้วยเวลาใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว มาอีกสักตัวน่ะ ไม่ไม่เข้าอ่ะทุกคน โอ้ตาย คอนห้าล่ะ ไม่ห้าหมดไปไปแล้วเนี่ย มาสักตัวเหอะ ไม่ได้เรื่องแล้วคอนห้าเนี่ย กลับมาคอนหนึ่งกลับมาคอนหนึ่งจะหมดตูดโอ้โห เอ้ย ยังพลิกกลับมาอยู่ยังพลิกกลับมาอยู่กลับสองสองอ่ะเออ ขึ้นทุนหน่อยขึ้นทุนหน่อย ขอขึ้นทุนเลยขอขึ้นทุน จะหมดเวลาแล้วไอ้บ้าเอ้ย เออมาสวย ขอโอ้โหอีกห้าสิบ จิ้งจอกมา โอ้โห เวลาหมดพอดีหูย แม่เอ้ย อีกเท่าไหร่สี่ห้าบาทเองจะคืนทุนอยู่แล้ว แม่ โอเคงั้นก็พอเลยแล้วกันนะเสีย เสียทุนไปห้าสิบเฮ้ยไม่ได้ห้าสิบสี่สิบห้า โอเค อีกนิดเดียวจะได้คืนอยู่แล้ว เวลาหมดซะก่อนนะโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ